ใคร ก็ในฉันทุกๆคืนแค่นั้น
สวัสดีค่ะเจอกับปังจังอีกนะคะ วันนี้ปังก็จะมา นี่เราจะมาดูความลับของชุดยูกะตะหรือว่าชุดญี่ปุ่นนั่นเอง ตอนนี้ซึ่งที่รักยังเหมือนเดิมเมื่อคราวที่แล้วนะ ดู นี่ยังโกรธอยู่เลย นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่ใส่ ชุดยูกะตะนะคะ เราขอเป็นผู้หญิงนี่แก๊งแมวนะคะ แล้วทุกคนจะงงว่า เอ๊ะ เพื่อนๆแก๊งแมวหายไปไหน อ๋อ เพื่อนๆแก๊งแมวอยู่บ้านกันนะคะ เขาอยู่บ้านกัน ทุกคนเลย โอเค โอเค เราเปลี่ยนชุดยูกะตะหมดแล้วใช่ปะเราต้องไปเอาตัวคนไหนมาก็ได้ค่ะ ที่สามารถเล่นได้ เราขอ เอาตัวผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะคะ มา ซึ่งเราก็ เดี๋ยวเรามาดูความรักกัน ซึ่งอย่างแรกนะคะ ให้ผู้ชายนะคะ กดไปตรงนี้เลยค่ะ นี่กดไปตรงนี้ แล้วก็กดจูงมือกันนะคะ นี่พอกดแล้วเสร็จไหม แล้วก็มาเล่นตัวผู้หญิงคนนี้นะ โอเค พอเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มากดตรงผู้ชายคนนี้นะคะ นี่ นี้เลย ที่ขึ้นสัญลักษณ์คุยอะ โอเค เราทำให้เขารู้จักกันก่อน อ่ะ พอรู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ พอรู้จักกันแล้วนะคะ เราก็ต้อง กด อุ้มเขานะคะ นี่กดอุ้มเขา อุ้ย นี่ไงความลับ <laughs> ดู นี่ดูหัวหน้าแก๊งแมว หัวหน้าแก๊งแมวนี่คือแบบ โอ้โห คอยืดมาเลยนะ นี่ได้แล้วความลับ ความลับของเรานั่นก็คือ คอยาว นี่ความลับมาแล้วนะคะ นั่นก็คือความยาว คอยาวของชุดยูคาตานี่ ไปทำละครสั้น FC เรื่องผีคอยาว <laughs> ซึ่งทำได้แต่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายทำไม่ได้นะคะทำได้แต่เฉพาะผู้หญิงนะคะ มาค่ะนี่ชุดคอยาว คอยาวเยิ้มเลย นี่ มาเดี๋ยวเรานะคะมาดูอีกความลับหนึ่งของผู้ชายนะคะเดี๋ยวเราก็ กดตรงนี้นะคะ กดออกก่อนค่ะ มาให้ผู้ชายนะคะเขาสไลด์ไปนี่สไลด์ นี่สไลด์ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ กดตรงที่เสื้อผ้านะ มา แล้วทีนี้นะคะกดชุดยูกะตะนะ นี่ได้แล้วนะคะนี่ก็คือได้หัว <laughs> เอาหัวผู้หญิงมาใส่หัวผู้ชายแทน <laughs> ได้ไงวะ ไอเด็กนี่มันบอกว่า เอ๊ะมันผู้ชายหรือผู้หญิงวะ <laughs> นี่ได้แล้วนะคะ ความรักของทั้งคู่ นี่คอขาดไปเลยนะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ลงมีตัว นี่ นี่ยังไม่กลับขึ้นมาเลยดู แล้วก็ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่บินตรงเนี้ยมันไปอยู่กับผู้ชายแทน เออ เนี่ย ไปอยู่กับผู้ชายแทน โอ้โห เนี่ย <laughs> ไปอยู่กับผู้ชาย เนี่ยขนาดเครื่องบินยังอยู่กับผู้ชาย โอ้โห อะไรอยู่กับผู้ชายมั่งเลยเนี่ย กับผู้ชาย เนี่ย โอ้โห โอ้โห